สวัสดีค่ะ มาพบกับ Aiya Sunday อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอนะคะ มาเห่อของ Unbox นะคะ ของ Shopee ในร้านเดียว นี่เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ ต้องขออภัยในเสียงพัดลมนะคะ เพราะว่ากับเสียงนกเสียงกา มาค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง และไฮไลท์นะคะ อันนี้นะคะ ไอสั่งของให้น้องนะคะ อยู่ที่เยอรมันนะคะ ของอะไรเอ่ย ต้องมาดูกันท้ายคลิป งั้นวันนี้ไอขอแกะ อันนี้ก่อนนะคะ แกะเลย โห จุก จุกเลยนะ นี่ เป็นเสื้อนะคะ ก็ มี เป็นเสื้อยืดกับเสื้อแขนยาว เป็น free size ด้วยนะ ทุกคนไป ไอขอแกะ ตัวนี้ก่อน สีขาวเพื่อนๆ อุ้ย น่ารักมากเลยค่ะ เต้นเต้น สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ สวยไหม เป็นเสื้อสีขาวลายน่ารักมากเลยอ่ะ เออ ตอนนี้นะคะ วัยรุ่นกำลังคิดใช่ไหมเกี่ยวกับพวกเสื้อยืด เสื้อแขนยาวอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดู teaser กัน มาตัวที่สองเลย ลาย ลายคล้ายกับตัวนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยว แกะให้ดูเป็นสีชมพู ผ้าเนื้อดีมากเลยอ่ะ ผ้าแบบนิ่มๆลื่นๆนะดีมากเลย แล้วราคาถูกมากหลักสิบนะทุกคน หลักสิบ ดูดิ เห็นไหม สวยมากเลย ไป ไปตัวที่สามอุ้ย ตัวเนี้ยคือแบบ เป็นลายที่แบบ เห็นแล้วชอบมากดูแหวกแนวดีอ่ะ เดี๋ยว อุ้ยเขามี อ๋อ นึกว่าเปื้อนนะคะ แต่ไม่ใช่ ไปแบบกันเร็วๆเลย คลิปจะได้ไม่ยาว นี่ สามสี สามสีอะทุกคน ดูจิสวยปะ อืม จริงๆอาจจะอาจจะแบบไม่โปร เกี่ยวกับการทำแบบคลิปวิดีโอนะ แต่แบบจริงใจมากเลยเพื่อนๆแบบ คือแบบอันนี้เราสั่งมาใส่นะ เพราะเราจะโละเสื้อผ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ อันนี้เป็นเสื้อแขนยาว อ่า นี่เสื้อแขนยาว เฮ้ยน่ารัก แต่ว่าจะแอบผิดหวังนิดนึงคือในเรื่องของ อ่า ทางทางรูปน่ะเขาถ่ายสวยมากเลยนะเสื้อตัวเนี้ย แต่คือ เออในกล้องมันก็สวยโอเคเลยอะคือแบบ แต่ว่าถ้ามองตาเปล่า ก็อาจจะสีซีดกว่าในกล้องนะ พูดจริงๆ อันเนี้ย เออ มันจะซีดกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคใส่ได้นะ ใส่ออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ใส่กับเกงเลกกิ้ง ไป ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ มาดูกัน ตัวนี้ จำไม่ได้ละ แต่ตัวนี้คือ ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้แต่สั่งมาแล้ว เป็นเสื้ออันนี้ น่ารัก ทุกคน สวยมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ น่ารักอะค่ะ เขาจะตัวอะไรก็จำไม่ได้นะคะ <laughs> บอกไปค่ะ ไปแบบเร็วๆ อ่า ตัวนี้เป็นสีขาวแขนยาวอีกแล้ว อันนี้คือแบบเขาบอกว่าในรีวิวคือเขาบอกว่าสวยเลยนะคะ ก็เลยว้าวว่ามันจะสวยแค่ไหนนะ ก็ ดีค่ะ ผ้าเนื้อดี ผ้าที่พูดมาคือดีนะ ราคาแบบ ไม่เกินร้อยอ่ะ ไม่เกินร้อยบาทนะคะ ไม่เกินเลย นี่สวยมากเลย ดูดูดู อาจจะแบบมองไม่เห็น ยูสวยมากเลย เพราะช่วงนี้ต้องการที่แบบจะใส่เหมือนแบบ เออเสื้ออะไรที่มันแบบ อะไรนะน่ารักน่ารักใช่ปะ แล้วแบบว่าเราอ่ะไม่แต่งตัวเป็นคนแต่งตัวไม่เป็นนะคะพูดง่ายๆเป็นคนแต่งตัวจัดเซตอะไรไม่เป็นเลยนอกจากแบบว่าหยิบตัวไหนมาได้ก็ใส่นะคะ อย่างเช่นไปทำงานก็ใส่ชุดซ้ำๆแต่ตอนนี้คือกำลังจะโละแล้วอยากใส่เสื้อยืดแขนยาวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้อุ้ยอันนี้คือ เป็นตัวแรกที่กดสั่งนะทุกคน เพราะว่า ความน่ารักของเขาคือ ดูดิ เออ เนี่ย มันก็เป็นสีเทาธรรมดา หมดแล้วหรือยังยังเหลือตัวสุดท้าย คือเราจะแบบไปเร็วมากเลยเนาะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เพราะว่าเรามีของชิ้นสำคัญนะ ของของของน้องอะ่ะ ทุกคนต้องแบบว้าวมากน่าดู อันนี้ ว้าวเหมือนกัน ลายเขาน่ารัก นะ คือแบบ ดูดิ เอากลับหัวกลับหาง <laughs> เอาใหม่ อ่ะ เนี่ย อ่ะ คือลายน่ารักมาก สีแบบสดมาก สีดำก็ดำเลยทุกคนมัน ชอบอ่ะ ดูดิ ชอบอ่ะ เออ ดูดิ ชอบอ่ะ เนาะคงเห็นการใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ มาถึง ของสำคัญ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่กล่องกล่องนี้นะ แต่ว่าไอได้ของอันนี้มาเดี๋ยวจะบอกร้านนะ คือร้านร้านเดียวเลยนะคะ ถ้าซื้อประมาณกี่บาทเนี่ยแหละเขาจะมีส่วนลดให้นะคะ แล้วเราก็ไปตามการส่งฟรีของเขาได้เลยนะ เนี่ยมีได้มาหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว เดี๋ยวก่อน ห้าตัว หกตัว อุ๊ย เจ็ดตัว แปดตัว เพื่อนๆให้ทายว่าแปดตัว ไออะ เสียตังไปเท่าไหร่ เนาะ เออ ทายกันมาเสียตังไปเท่าไหร่นะคะ เออ เดี๋ยวจะไปบอกท้ายคลิปว่าเสียตังอะเท่าไหร่ เนี่ย แปดตัว คือแบบแล้วผ้าเขาไม่ใช่อีโหนอีเหน่นะจ๊ะทุกคน ผ้าเขาแบบ อืม ดีอ่ะ ผ้าดีมากเลยอ่ะ เออ อันเนี้ยผ้า พูดง่ายๆว่ามัน ยังไงเราก็ไม่รู้นะ แต่คือมันก็โอเคในระดับในราคาที่แบบ ไม่แพงอ่ะ มันก็โอเคดูดิ เออ ไม่รู้ว่าไอเลือกไซส์อะไรมา แต่ว่าในนั้นมันไม่มีให้กดไซส์นะคะ เออ อันนี้คือแบบผ้าเขาดีมาก อะไรเงี้ย เนี่ยผ้ามันนิ่มๆลื่นๆแบบ เออ ชอบอ่ะ ดูดิ โอ้ดูสีดิ สีแบบ ไปดีกว่า ต่อไปดีกว่า เดี๋ยวคลิปจะยาว เราเป็นสายเร็วอยู่แล้วนะคะ สายคลิปสั้นๆนะ ไปต่อด้วยอันนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยว ขอไอแกะก่อน แกะเลย แกะเลยแบบไม่รีรอเจ้าของนะคะ คือไออะสั่งอันนี้มาให้น้อง เพราะว่าน้องอยากได้นะคะ น้องอยู่เยอรมันนะคะ น้องที่รู้จักกันนะคะ ก็คือสั่งมาให้นาง อืม แต่ว่าเราต้องตรวจเช็คอะมันเป็นของ ของที่แบบ เขา pre-order การทำ น่ะ ก็ต้องดูก่อนว่าของมันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ลืมเอามีดคัตเตอร์เข้ามา เดี๋ยวรอแป๊บนึง ได้แหละกรรไกร ไป ตัด สายอย่างเรา คือมันก็ต้องแบบนิดนึง นี่แหละ
A few moments later.
มาแล้วแต่ว่าถ้าน้องมาดูคลิปนี้นะ คือแบบว่าน้องอาจจะแบบเอ้ยพี่ไอ แกะแรงจัง แต่เราแบบว่า present สุดๆเลยนะ คือเราอ่ะชอบซีรีส์นี้มากทุกคนคงรู้หรือเปล่าว่ามันคือซีรีส์อะไร ซีรีส์จากเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อน
เนี่ย ไอ้ปราณ บ้านมันอยู่ข้างบ้านผม
pre-order มาจ้า มาเรามาเห่อในคลิปนี้ มันคือไฮไลท์นี่แหละค่ะทุกคน เฮ้ย เอ้ย ขอโทษด้วยนะคะน้องหญิง เพราะว่าพี่ต้องแกะ <laughs> มา นี่จ้า นี่จ้า น้องหญิงคงกรี๊ดน่าดูเลย มาค่ะ มากันจ้า ขอดูก่อนนะคะ อุ้ยสวยมากนะทุกคนแต่คือ อืม เป็นเป็นเป็นโชว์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  โชว์โชว์โชว์ข้างหลังอีก นี่ นี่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  ข้างหน้าข้างหน้า คือแบบ ที่จริงเราก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ว่าให้ก็คือว่าพีให้น้องนะคะ สวยมากเลยอะทุกคน แต่เราไม่ใส่นะ ตอนแรกแอบใส่ดีกว่า ก็เดี๋ยวเรื่องร้านนะคะ มาจากไหนก็คือมาจาก Shopee เลยนะคะ อาร์ แปด ตัวที่ไอได้แบบสอยมานะคะ คือแบบได้ใช้จ่ายไป ในราคาที่ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย บาท ไม่แพงเลยนะทุกคน แปด ตัว ไม่แพงเลยนะคะ ลองไปจับสอยห้อยตามกันว่า เดี๋ยวจะ ลง ร้านไว้ให้ดีกว่า แล้วเพื่อนๆก็ไปกดเอา เพราะว่ามันมีหลายแบบหลายสไตล์มากเลยนะคะ ในร้านเขาแล้วราคาแบบว่าหลัก สิบอะทุกคนจับได้จับต้องได้นะ ยิ่งมีส่วนลดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีงามพระรามแปดไปเลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะวันนี้นะคะ ไอขอจบคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ไอด้วยนะคะ รอติดตามไอในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะทำคลิปเกี่ยวกับ รักแร้ คือไออยากจะบอกว่ารักแร้ไอเนี่ย แบบดูหน้าอย่างนี้เลยนะ คือแบบมันแย่มากนะ และมันมีตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ไอแบบ สนใจจะมาลอง เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าผลิตภัณฑ์อะไรที่ไอใช้ มันมันจะดีมันจะ work แค่ไหน ขอให้เพื่อนๆติดตามชมตอนต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ